สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ จะพา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับเมื่อนี้เดินทางมาที่คูบาวัดป่าเนาะครับ จะพามาหาช่างทำห้องน้ำวัดป่าเนาะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นนอนวัดถูกผีหลอกตั้งแต่งวดก่อนเนาะครับที่มาบอก อ่า ให้เพิ่นถูกหนึ่งสองนะครับผม งวดที่ผ่านมาบ่าวเฒ่าก็มาถามเพิ่นได้คุยกับเพิ่นเนาะครับเพิ่นให้ว่าเลขมักเก้าศูนย์สองนาะครับ กับมาศูนย์สองตรงๆโค้งสุดท้าย มาหาเพิ่นเนาะครับเพิ่นก็ว่า เห็นเพิ่นกินเต็มกินอิ่มเพิ่นว่าคู่บาก็ได้แล้วเนาะครับ สร้างก็ได้แล้ว เลขเพิ่นเขาอีหลีครับศูนย์สองแต่ว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นให้หกศูนย์เจ็ด นะครับผมเอาเดี๋ยวเขาไปหาสร้างน้ำกัน เอาท่านผู้ชมได้ น้ำเครื่องดื่มมาให้สร้างเพิ่นนะครับก็จะมีน้ำใจเพิ่นอยู่เล็กน้อยพี่น้อง บ่าวเฒ่าบ่หมานเลยงวดนี่ เอิบ <laughs> ได้ บ่หมานบ่หมานบ่หมาน เอาก็จะมีน้ำใจเพิ่นอยู่นะครับท่านผู้ชม ได้เครื่องดื่มให้ทีมสร้างเพิ่น ครับ ไปท่านผู้ชม ไปหาสร้างน้ำกัน อึบ เอาพี่น้องปิดรถก่อน ครับ อ่าท่านผู้ชมนะครับ สวนกับเพิ่นเมื่อกี้นี่เพิ่นออกไปซื้อของ ครับ
ตามบ่าวเฒ่าจ้ะท่านผู้ชม
โอ้เพิ่นย้ำให้ที่แรกนี่แม่นแล้ว เนาะพี่น้องเนาะ อ่ามามือนั่นเนาะครับ งวดที่แล้วนอนวัดเพิ่นว่าผีหลอกเพิ่น <laughs> เนี่ยเนาะครับมาโค้งสุดท้ายเพิ่นก็ย้ำให้คักเนาะครับ
ค่ะ
<laughs> เอาปีละครับเพิ่นมาเฮ็ดงาน นะครับ เพราะว่า บ่แน่ถ้างวดนี้เขาจะได้ไปหาเพิ่นอยู่บ้านเนี่ยบ่บ้านก็จะได้คู่บา เอาครับไอ้เครื่องดื่มไม่ทีมสั่ง
เพิ่นเฮ็ดห้องน้ำใกล้สิแล้วแล้ว
สวัสดีครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเอานี่ครับผม น้ำใจเล็กๆน้อยๆพ่อให้สร้างเพิ่นขอบคุณครับขอบคุณสร้าง <laughs> โอ้ยคันนำน้ำคักๆกับศูนย์สองที่เอ
ตังหวัดตองวัดเนาะ
อ่าเอาสร้างขึ้นมาผีกระไดครับผมมองว่าเออ
ค่ะ
เนาะ โค้งสุดท้ายก็ฟันแม่นเด้ เอานี่นี่มาเบิ้งพี่ไอ้เขานี่เอาสร้างถือนี่ผมจะเข้านะนี่ศูนย์สองอ่ะสร้างหันนาพี่ครับ สร้างหันนาเอ เห็นบ่ล่ะอ่านะครับ
โอ้มันสะท้อน
อ่าเห็นด้วยครับเนี่ยศูนย์สอง มามือแรกเพิ่นให้นี่เลยเด้
อ่า
เก้าศูนย์สองเลยเพิ่นบอกมือแรกอันนี้มาคงสุดท้ายนี่หรอก ฝันผีหลอกเพิ่นเพิ่นตั้งแต่หนึ่งสองเพิ่นกะ ได้คักได้ตรงๆเอาสร้างอยู่ทั้งมุมนะครับแสงมันสะท้อนเจ้า
แสงสะท้อนไหมคะ
จังบ่ฮ้อน
เข้าไปได้ก็ได้ค่ะ
เออเอาเออเอา
เออค่ะแต่บ่สะท้อน
เออเอาเออแต่ซะ
ค่ะ
<laughs> นี่ นี่นะครับเอานี่ศูนย์สองเห็นบ่ครับมามือแรกเลขมักเพิ่นให้ตัวเดียวเลย
เออ
โอ้เอาตัวนี้มาจางบัดน ฝันไป
ฝันอยู่ครับ
อืม
ผมฝัน ผมไปอยู่ต่อหน้าพระประธานครับ
ครับ
ผมมาลูบรถคันนั้น
อ่า
ว่าสิใส่ป้ายใส่หยังนี่แหละผมไปลูบปั๊บผมเห็น
ครับ อืม
เห็นเลขมันขึ้นนะนะจักแม่นหรือบ่แม่นนะนะ
อืม รถของสร้างเนี่ยบ่
แม่นครับ
โอ้
ผมเห็นเลขมันขึ้นมานั่น
อ่า
สี่หกเจ็ดครับ
สี่หกเจ็ด
แม่น
อืม
จักมันแม่นหรือบ่แม่นผมไปลูบขอนแก่งผมบ่ได้นอนเมื่อคืนผมไอหมดคืน
อ่า ขึ้นแต่ว่าขึ้นนอนอยู่บ้านบ่หรือนอน
โอ้
นอนอยู่บ้านครับ
นอนอยู่เนี่ย
ฝันขอนสิแจ้งเนาะค่ะ
นอนอยู่บ้าน
ครับ
สร้างสร้างหยัง
อืม คน
สังนรงค์ครับ
สร้างสร้างนรงค์อืม
บ้านอยู่แถวนี้บ่พ่อ
อยู่บ้านโพนนี่ครับแต่บ้านเกิดแท้ๆก็แต่บุรีรัมย์บ่ครับ
ไอ้งวดที่ฝันว่าได้หนึ่งสองนี่เพิ่นไอ้เพิ่นมาวายในที่ว่าผีหลอกไอ้พอหมดคืนน่ะ
โอ้เพิ่นมานั่นเลยครับ
อ่า <laughs> เพิ่นนอนอยู่นี่
มานอนอยู่นี่
หน้าพระประธานเออ
ครับเขาขี่รถมา
อืม
ค่ะ
เขาขี่รถมาแต่ทางพี่ครับ
อืม
เขาขึ้นมาว่ารถคันห่างๆคือขึ้นมาได้ผมว่า
อืม
<laughs> บ่รถข้างหลังก็บ่มีป้าย
เออ
ผมก็เลยไปเบิ่งข้างหน้า
ครับ
ก็เลยเห็นสองสี่หกเจ็ดไอ้เจ็ดหกกับสองคูณหกครับ
เออ อืมเพิ่นใครจะบอกสองคูณหก
ครับ
เอองวดที่มันออกสิบสองนะ
มื้อนี้
งวดก่อนวันนึงอะครับ
อืม
ที่ออกแปดหนึ่งสอง
ค่ะ
เออ แล้วงวดเมื่อกี้อ่าโค้งสุดท้ายที่ผมมาหาฝันไอ้ที่ว่าเพิ่นว่าจังไดเกาะ
ไอ้วังหนึ่งนี่บ่ครับ
เออ
ผมฝันเห็นนกครับ
เออ
นกนั้นมันตายอยู่ในโกนหิน
เออ
มันมีเห็ดกับนกอยู่เฮี้ยงกันนะครับ เขาเอาไม้ปกไว้
บอกว่าไอ้ที่ฝันเห็นเพิ่นที่เพิ่นว่าได้กินเต็มแล้วเพิ่นว่าอืม
โอ้ งวดสุดท้ายนี่บ่ครับ
เพิ่นจะไปแล้ว
เออเออ
เพิ่นไปแล้วครับ
เออ
ผมเห็นเขามากินอยู่นี่ล่ะ
อืม
เห็นผมก็เห็นครูบานั่งอยู่น้ำศาลานี่เต็มมาละ
อืม อืม
ครูบาปัดถิ่มเงินพันนั่น
อืม
ใส่พันครับ
อืม
เราถิ่มบ่ถึกพัน
อืม
ผมก็เลยเก็บเงินพันนั่นถิ่มใส่พันผมก็กำเอาเหรียญ
อืม อืม
ก็ผมสิมักศูนย์แฮง
อืม นักศูนย์แห้ง
ครับแล้วผมเขาก็กินแล้วเขาว่าเขา
อืม
อืม
เมื่อแล้วเจ้าก็ได้ครบแล้วครูบาก็ได้ครบแล้วแล้วว่า
อืม อืม ได้ครบแล้วคือเลขเพิ่นเข้าแล้วนี่แหม
มานี่ผมไปเบิ่งสมุดเล่านั่นผมว่าแต่มีเลขนั่นนะผมไปเปิดเบิ่งมันว่างเปล่าครับ
เออ อืม อืม
สมุดขาวตัวนั้นมันว่างเปล่า
เก้าศูนย์สองเพิ่นให้ที่แรกเลยเพิ่นว่า มักศูนย์สองสร้างเพิ่นก็ว่ามักตัวเดียวที่แรก ผันมายำโค้งสุดท้ายสร้างมาฝันเห็นนก
ผมมักหกเจ็ดแห้งแห้งแห้งวันหนึ่งผม
ก็เลยศูนย์หกเออ
อืม
ตีใส่ศูนย์นั่นผมมักหก
ค่ะ
หกหกแห้งหก
หกเจ็ดแห้งแห้งหกเจ็ดวันหนึ่งผมมักแห้ง
โอ้ มันเป็นหกหกเนาะสั่ง <laughs> เป็นหกเจ็ดกันเป็นหกเจ็ดก็ได้เฮตึมเป็นหกเจ็ดจะได้หลายก็ได้อยู่แล้วศูนย์สองผมหลุด
ครับ
โอ้ยผมเอาแต่ศูนย์สามพัน เนาะเพิ่นมักเพิ่นก็ย้ำอยู่ได้เพิ่นว่าศูนย์สองผมหลุดโอ้ยน่าจะของสร้างไว้นี่แหละ
บ่ให้ทิมผมบ่ให้ทิมครับ
อ่า
ได้มันมักแล้วผมบ่ให้ทิม
เมื่อนั้นเพิ่นก็ย้ำให้อยู่เก้าศูนย์สองอย่าทิมเด้อศูนย์หกเจ็ดแล้วก็เก้าศูนย์สองท่านผู้ชม งวดนี้ฝันว่าได้ไปรูปเด้
ครับรูปรถคันนี้แหละครับต่อหน้าพระประธานน่ะ
อืม ตอนหน้าพระประธาน
ค่อนแจ้งผมฝันข้าวเดียวผมก็ตื่นแล้ว
อืม อืม
ผมลูบไปลูบมาผมว่าสิเปลี่ยนป้ายหรือหยังมันนี่แหละผมไปลูบแบบผมก็เห็น
อืม
สี่หกเจ็ดรถครับผมก็เลืยตื่นเลยก็มาวัดนี่
อ ม อ่า
รถรถคันของ
จังหันนี่
ก็เลยตื่นเลย
สร้างนี่แม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ
แล้วทะเบียนตัวใดคะ
สองแปดครับ
โอ้ทะเบียนสองแปด
อ่า ทะเบียนรถสร้างสองแปดได้พี่น้องบ้าวเฒ่ากระทายเบิ่งอยู่แต่ว่าเราฝันน่ะคอนแจ้งเราฝันน่ะเป็นรูปรถ
ค่ะ
เห็นเป็นเลขสี่หกเจ็ดบ่แม่นเพิ่นจะให้ส่งท้ายบ่นี่ห้องน้ำก็จะแล้วโอ้เพิ่นให้โชคอยู่เดิ ตั้งแต่สร้างมาเฮ็ดนี่เพิ่นให้โชคสร้างอยู่เด้ครับหรือเพิ่นให้โชคแอดมินนำก็บ่รู้เนาะพี่น้องเนาะเฮามาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลอยู่นี่เพิ่นอาจจะให้โชค
แม่นครับ
แต่ว่าก็น่าจะเอะใจเนาะว่าเพิ่นให้แล้วเพิ่นให้ให้คร
อืม อ่า
แม่นเพราะว่ามันครบแล้วนะครับผมว่ามันจะอยู่บริเวณที่
บเบิดแล้วเพิ่นว่าเนาะค่ะ
สองสี่หกเจ็ด ไอ้เจ็ดหกตัวนั้นกับสองคูณ
เพราะว่ามื้อนั้นสร้างก็บอกผมว่า
คูณหกนั่น ผมว่ามันจะอยู่ครบอยู่หั่นนะ
ค่ะ
ครูบาก็ได้แล้วสร้างก็ได้แล้วว่าซั่นเพิ่นเลยว่าเพิ่นนั่งกินกินติมกินเอ็มเต็มแล้วเพิ่นก็กลับเพิ่นจะกลับแล้วว่าซั่น
ครับ
แต่ว่านอนมื้อนั้นเพิ่นว่าบ่ได้มาบ่นอนหาประธานเพิ่นบ่มาหาแล้วว่าซั่น
เราอิ่มเราไปแล้ว
โอ้ เอ้ยไปแล้วอืม บ่แม่นเพิ่นจะให้อีกบ่นี่
แต่ว่าฝัน ฝันกับตัวเก่านั่นครับ
อืม
เลขมันวนเวียนอยู่แต่ตัวเก่า
อืม
ค่ะ
มันอยู่ในวงตัวฝันทีแรกเลย
สี่หกเจ็ดเนาะ
สี่หกเจ็ด
ครับ
สี่หกเจ็ด
ทะเบียนรถสร้างกับสองแปดนะคะ
อ่า เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้ท่านผู้ชม สี่หกเจ็ด เอาดึงใบนี้ออกนะครับ นะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้
จากมันแมนหามันแมน
เอาเขียนเส้นนี้แหละท่านผู้ชมหามันแม่นเนาะสางเนาะ
อันนี้ยังบ่แห้งเด้อครับ
เอาได้แล้วบ่ อืมอันนี้แห้งบ่
ครับ
อ่าเอานี่ เออให้สร้างมันถือไว้นะครับ นี่ครับช่างทำห้องน้ำนี่พี่น้อง
จังซี่เห็นบ่ครับเห็นบ่ครับ
เออ นี่ครับผม เดือนสกาวเพิ่นเขียนชัดเจนได้มือเพิ่น
อืม
งามพี่น้องเบิ่งง่าย นี่ครับช่างทำห้องน้ำวัดป่านะครับช่างนรงค์ นะครับผม
สี่หกเจ็ดนี่คือ
เลขฝัน
ฝันครับ
ฝัน
อืม
ฝันครับ
ค่ะ
ที่ไปเห็นอยู่รถ
แต่ว่าเลขทะเบียนรถแท้ๆเนี่ยก็คือ
อืม
สองแปดครับ
สองแปด
สองแปด
อ่า
นะคะ
ครับผม เอานี่
บ่หลายตัวดอก
นะครับ บ่หลายตัวเนาะอืม
นะคะ
เลขงามเลยเด้อ
แม่น
แต่ว่าเป็นรูปรถนี่มักตัวนี้
สองแปด
สองแปด
เอ้ามันเกิดเข้ากับเลขเดือนสกาวปล่อยไปแล้วแปดสอง
เออ ป่ะ อืม นี่พี่น้อง
ผมเห็นมันวนมา
สวยคือเก่า
อืม
เนาะ
มันหม้องเก่านะครับผมลูบข้างหน้ามันไหม
อ่า อืม
ค่ะ
ยกป้ายมันขึ้นแล้วก็ลูบไปมันก็เห็นแบบนั้นครับจัก
อืม
อืม
มันแม่นหรือบ่แม่น
เนาะ
สี่หกเจ็ดนะสาง
<laughs> ครับ
ค่ะ
อ
ครับมันไปืตามความฝันแบบนั้นครับมันเลยก็เล่าไปแบบนั้น
ม
เนาะ
มันมีส่ำนั้นเลยครับ
อืม ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ
สี่หกเจ็ดตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ตั้งแต่สร้างมาเฮ็ดห้องน้ำอยู่นี่ ฝัน
สามงวดแล้ว
ถึกสามงวดแล้ว
อืม
สาม
งวดงวดงวดเมื่อกี้งวดที่สาม
ครับงวดวันหนึ่ง
งวดนี้
งวดนี้งวดนี้
โอ
งวดนี้แหละที่ผ่านมานะ
้ เอาจั่งใดก็ให้ถูกเนาะเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำเกิดสามงวดแล้ว
อืม โอ้แต่ว่า แม่นคัก
เนาะ
มาคุยกับเพิ่นมื้อนั้นทั้งทั้งคุยเรื่องทั้งว่าเพิ่นถึกถึกผีหลอกแล้วเพิ่นเลยว่า มางวดที่สองอ่ะบ่ได้บ่ได้บอกเด้เลขว่าซั่นแต่ว่ามา
อืม
มาอยู่เนาะมาแค่ว่าไอ้ ไอ้ จังไดล่ะเพิ่นว่ามีหมู่ผู้หนึ่งบอกอยู่นำครูบา
ครับ พี่น้องเรา
พี่น้องอยู่นำครูบาอืม
พี่กับน้องเราครับ
อ๋อ ค่ะ
เออแต่ว่าบ่ได้บอกเลข
บ่ได้บอกเลข
บ่บอก
เออแต่ว่าเพิ่นเรียกว่าเลขเพิ่นมักนะเก้าศูนย์สอง อืม
อ๋อ
เลขสร้างนะ
เลขมัก
ครับ
อืม
เลขได้มาแต่ไสเก้าศูนย์สองมักมักมัก
ผมมักครับหว่าง
อืม
แบบใด
หนึ่งน่ะมันออก
อืม
แปดหนึ่งสองบ่ครับงวดผ่านมา
แมน อืม
ค่ะ
ผมซื้อ ไอ้หกศูนย์สอง
อืม
ผมผมก็เลยไปเกณฑ์ไปบอกในบ้านก็เขาก็ถูกสองสามคนอยู่เลยครับ
อืม อืมคน
โอ้
ว่า
เออคนถึงน้ำยนต์บ่
แม่นครับ
โอ้แต่ว่าครู่บาว่าคนก็ถูกน้ำลายสร้างคนบอกคนถูกน้ำลาย
แต่ผมก็บ่อยากซื้อนะ ผมก็เลยเสี่ยงเบิ่งอะนะ โอ้
อืม
ซื้อเจ้าของมันบ่ถูกเลยก็บอกไป
<laughs> เออ
ให้คนอื่นเนาะ
ค่ะ
อืม
จั่งใดก็ขอตามไปเรื่อยๆเด้อพ่อเด้อ
อ่ะ เออ
ครับ
คันเฮ็ดสร้างอยู่นี่แล้วก็เฮ็ดตามฮอดเรือนเนาะ
พุ่นละพุ่นละตามท้องเที่ยนพุ่นละเพราะว่าถามครู่บาเพิ่นอยู่หาเพิ่นฝันก็จะให้บ่บ่ไปบ้านเพิ่นเพิ่นก็จะโทรมาพี่มาเออ
เนาะ อะฮะ ค่ะ ค่ะ
ผมก็มาเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆเพราะว่าเพิ่นก็ฝันดีได้ฝันแม่นอืม
อ๋อ เนาะแม่นอยู่
ฝันแม่น เอาท่านผู้ชม
เอา
<laughs> เอาแคปหน้าจอหน้าซัง
เอา
อ่า
เอาให้บ่าวเฒ่าลากันแล้วกัน
ครับผม เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะอ่าช่างทำห้องน้ำวัดป่าเด้อพี่น้องเด้อช่างนรงค์เนาะพี่น้อง เขามาแล้วสองงวดงวดนี้งวดที่สาม นะครับผู้ใดมักก็ตามที่สั่งเพิ่นว่าฝันละครับผม ฝันเป็นรูปที่รถเห็นเป็นตัวเลขสี่หกเจ็ดนะครับ ตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่อ่าเดือนสกาวเพิ่นเขียนตามที่สร้างเพิ่นบอกทะเบียนรถเพิ่นน่ะทะเบียนสองแปด นะครับเนาะ
ค่ะ
เอาทุกท่าน ต่องวดเลย
ค่ะต้องกันไปเลย
อ่า หาผู้ใดมัก เล่าวพัฒนามื้อนี้ก็จัดไป
เนาะ
เออ
ก็บ่แน่
วันเออวันเนี้ย
พออยู่ภูมินี่ให้แต่ลาวดี
อ่า พุ่มเออให้ให้แม่น
ครับ
ค่ะ
ของอ่าคู่บากะแม่นเล่าว
เนาะ สิซื้ออยู่ดอก
เออ เอาขอบคุณอ่าพอสั่งนรงค์นะครับผมขอบคุณครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
อัปเดตห้องน้ำให้เบิ้งน้ำ นะครับผม นี่แหละครับทีมสร้างที่เป็นสร้างห้องน้ำก็ได้ อ่าก็ได้บุญน้ำกัน นะครับก็ได้บุญน้ำกัน นี่ครับ นะครับ นี่ห้องน้ำสาธุบุญน้ำกัน อ่า เดือนสกาวกับ เอฟ ซี เพิ่นน้ำพี่น้อง
ไทยโป้งนี่วะ
ร่วมด้วยช่วยกัน <laughs>
หนาหนาวด้วยพ่อ
เอาครับพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ